ฝนยิ่งตกก็ยิ่งเหงายิ่งเศร้ากันมากกว่าเดิม มีงานวิจัยทางจิตวิทยาเคยบอกไว้ว่าสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมสามารถส่งผลกระทบโดยตรงได้ต่อสภาวะจิตใจและอารมณ์ของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝนที่มีชื่อเล่นว่าน้ำตาฟ้า ก็สามารถ relate ได้ถึงน้ำตา ความเสียใจ หรือว่าความเศร้าของคนเราได้ด้วยเช่นกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมสำหรับบางคน ฝนยิ่งไปกระตุ้นความเหงาและก็ความเศร้าในใจให้ประทุออกมา นอกจากนี้บรรยากาศเวลาในช่วงฝนตกที่แสงสว่างลดน้อยลง ก็สามารถเชื่อมโยงไปได้ถึงความหม่นหมอง ความเศร้าหมองในใจ ให้มันเกิดขึ้นได้ง่ายยิ่งขึ้น นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมฝนถึงทำให้คนเราสามารถเศร้าได้มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นในช่วงฤดูฝนนี้ นอกจากจะต้องดูแลสุขภาพกายของเราให้แข็งแรงเพียงพอแล้ว ก็อย่าลืมหันกลับมาดูแลสุขภาพใจด้วยเช่นกันนะคะ